กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน Minecraft The Void Update The Wild หรือ The War ไม่ได้น่าจะ The Wild นะ The Wild Update อี พี ที่ สิบ แล้วก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นั่นเอง วันนี้ตามที่บอกกันไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะว่า เราจะไปตะลุย Nether กัน ก็คือวันนี้น่าจะตะลุย Nether กันทั้ง อี พี เลย ซึ่งเอ่ออย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะเอาทองเนี่ยไปแลกกับเจ้า Piglin นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มี รองเท้า soul speed เราจะได้แบบไม่ต้องมาเดินช้าใน soul sand ละนะ เออ อ่า มีอะไรที่ต้องไปอีกไหม ใช่ โล่เราจะพังละ ซ่อมสักหน่อยแล้วกัน เอาเหล็กมา ซ่อม อ่า โล่ออกมา แล้วก็ซ่อม แบบนี้ โล่จะไม่ผิดใช้เหล็กใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ โล่ใช้ไม้ ใช่ไหม เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม้มันก็เหล็กนี่แหละ น่าจะไม้ อ่า ใช้ไม้ประหยัดดีมาก อย่างนั้นมันก็ประหยัดขึ้นนะนะ ตอนนี้ทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วเราเตรียมธนูมาสัก หก stack ได้แล้วจาก อี พี แล้วนะที่เราไปเตรียมธนูมาเรียบร้อยเลย ไปวันนี้เราก็ตะลุย Nether กันยาวๆเลยครับ อ่า อย่างแรกเราต้องหาเจ้าพวก Piglin ก่อนนะ มีแต่หมู อู้นี่ไง อ่าแล้วทำไม Piglin พวกนี้มันไม่ฆ่าหมูล่ะ เอ้ย ทดสอบ สัก อุ้ย โอ้โห โอ้โห แรง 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 แหม มา Piglin เดี๋ยวต้องขุดหลุมไว้นะ อ่า มันจะได้แบบ แลกได้ง่ายๆหน่อย อุ้ย ลงมาทำไมแล้วเนี่ย อ่า ขุดขึ้นมา อย่าขึ้นมานะ โอเค แล้วก็ใส่ทองลงไป ให้พวกนี้มันสนใจ นั่นแหละ เอ้ย ไม่ใช่เด็กสิ เอาไงดีอะ ได้อะไรมา ได้ขอแค่โซโซ speed ก็พอ เด็กเอาไปเลยก็ได้ แต่ขอแค่ soul speed ก็พอละ ได้โซ soul speed หนังสือ soul speed หรือว่ารองเท้า soul speed ก็พอละ เออไม่ได้เลย อุ้ยยังไม่ได้เลย แค่ขอแค่รองเท้า soul speed มันไม่ได้เหรอฮะ ยังไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่ได้อะมันยังไม่ได้ soul speed เลย หมวกเหล็กอันนี้เรามีเลยใช่ไหมหินดำ เฮ้ยยากันไฟก็จำเป็นนะ เอามาแล้วกัน เผื่อเผื่อไว้แบบ เอ้ยยายากันไฟจำเป็นมาก เราก็ต้องการยากันไฟด้วยนี่นะ เพื่อที่ว่าไปสู้กับพวก Blaze ไม่ก็ทำฟาร์ม Blaze นะนะ ได้มายังเนี่ย แค่รองเท้าอันเดียวมันไม่ให้เหรอฮะ รองเท้าอันเดียวเอง ไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะ รู้ไหมว่าเราจะทำยังไงกับกลุ่มหมูพวกนี้ เอ่อ มันจะเป็นภาพตัด โอ้โห เอ่อ เมื่อกี้ผมนะครับ ได้เรียกว่า เอ่อ เรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ เรียกว่าไงดีนะ เรียกว่าผมได้ไปเห็นภาพที่ไม่น่าเห็นนะก็คือพวกหมูพวกนั้นนะครับเขาประสบประสบอุบัติเหตุนะแล้วเจ้าลูกหมูมัน drop มาทั้งสิบหกอ่ะแปลว่าหมูลูกหมูนี่โอ้โหกินทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะ ไหนทดลองความแรงธนูหน่อยสิ นัดที่หนึ่ง นัดที่สอง นัดที่สามสามนัดแตกเอาว่ะได้เรื่องได้เรื่องอยู่ สอง สาม หนึ่งไอตัวนี้น่าจะโดนอะไรมาได้แค่หนึ่งที นี่ไงมีหมูอีก ตอนนี้อ่า อ่ามีโซอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่พ่อมัน สามทีพอ ลูกหมูงั้นเหรอฮะได้อะไรอ่ะ <gasps> อุ้ย soul speed สามสวยครับขอบคุณมากท่าน Piglin ตัวตัวเดียวที่ผมรักคุณผมรักคุณมากๆ <laughs> ไปเลยเราไป enchant ให้กับรองเท้ากันก่อน นี่ไง แล้วก็เอารองเท้าเราออกมาแล้วก็เอามาใส่ soul speed อ้าวโอ้โหพอดีเลย โอเคใส่เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเก็บพวกนี้ไปก่อน ของที่ไม่จำเป็นโอเคของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสวมใส่นะอู้ตุ้มเรียบร้อยฮะ <laughs> แหมไม่เห็นพอดีเลยแหมฟาร์มเรามันมีประสิทธิภาพจริงๆนะ ดีมากเลยโอเค เราก็มีรองเท้า soul speed แล้ว อ่าน่าจะไปทางนี้ใช่ไหมทาง อี พี ที่เราขุดมา อุ้ยอันตรายเหมือนกันเนี่ยทางเราคือยังไม่มีทางกั้นไง เดี๋ยวเราทำทางดีๆก่อนนะวันนี้เราก็เจอปราสาทเรียบร้อยแล้ว เราจะทำทางดีๆเลยแหละเอาจริงปราสาทก็ไกลเหมือนกันนะก่อนเราจะไปถึงนะเพราะว่า อืมมันเพราะว่าอะไรก็มันก็การ generate ของแต่ละโลกอะเนาะ ช่วงแรกนี่คือดีมากเลยนะมีของทุกอย่างพร้อมในช่วงแรกแต่พอมา Nether เนี่ยเราต้องตามหาอย่างจริงจังแต่ก็ไม่คณามือกับพ่อครับคนนี้หรอกนะเพราะว่าเรานะได้เล่น Minecraft มาเอ่อถ้ารวมทั้งหมดในซีรีส์นะทั้งลอยถ้วยและล้มเหลว <laughs> ก็หลายซีรีส์เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้อ่านลงขนาดนั้นนะนอกรอบผมก็เล่นบ่อยมากเลย เป็นเกมที่ผมรักเกมหนึ่งเลยแหละไม่อยากให้ปิดตัว คืออยากให้อัปเดตไปเรื่อยๆแม้ว่า กระแสของ community ของ Minecraft เนี่ยมันถึงจะ drop drop ก็คือ drop ทางด้านไม่ค่อยดีอะนะที่ได้ยินได้ยินมาก็คือแบบว่าเอ้ยการอัปเดตและอัปเดตเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือว่าอัปเดตไม่ตรงตามที่บอกอะนะ แต่คือแค่ Minecraft คุณคุณคิดอย่างนี้ดีกว่านะก็คือแค่ Minecraft อัปเดตมันมันดีมากแล้ว คือแค่เขาอัปเดตอะไรให้เรามาผมก็ดีใจแล้วล่ะ แต่ถ้าตรงไปตามผลโหวตที่ผมอยากโหวตก็ดีกว่า อุ้ย โอ้โหโซสโซ speed นี่ก็อันตรายแล้วเนี่ย เกือบแล้ว เกือบได้ตกลาวาไปแล้ว นี่เรามียากันไฟอยู่ ไม่ต้องห่วงเรื่องอันตรายจากลาวาเลย อ่า นี่ไงทางนี้ต่อ พูดถึงเรื่องอัปเดตเนี่ย อัปเดตน่าจะเป็นอัปเดตอะไรผมก็รอติดตามเลยนะ เออ อัปเดตนี้ก็เป็นของ Warden ใช่ไหม อืม Warden แล้วก็ biome โกงกาง เฮ้ยซีเอ้ยซีรีส์นี้เรายังไม่เจอ biome โกงกางเลยนี่ ใช่ไหมเพราะว่าเป็นพื้น หนึ่งจุดสิบเก้า เราก็ยังไม่เจอเลย จะพยายามหาให้ทุก biome ให้เจอนะ เป็นที่อัปเดตใหม่ๆมา แต่ตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มของกันก่อน จะพยายามแบบว่าเออเล่นให้คืบหน้ามากที่สุด แล้วก็ให้มันตันนะ ไม่ไม่เหมือนซีรีส์ก่อนๆที่ว่าเออจบมังกรแล้วก็จบเลย ผมก็ว่าซีรีส์นี้จะทำแบบยาวๆ อืม อาจจะต่อ คือท่านผู้ชมชอบกันยังไงมากกว่า ชอบแบบว่า หนึ่งจุดสิบเก้า ต่อด้วย หนึ่งจุดยี่สิบ เลย หรือว่าแยกเป็นซีรีส์ หนึ่งจุดสิบเก้า กับ หนึ่งจุดยี่สิบ เลย ถ้าชอบแบบแยกซีรีส์อะผมจะได้ทำให้ได้เร็วที่สุดนะ แล้วก็ ไปเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่ หรือว่าชอบแบบซีรีส์ต่อซีรีส์แล้วก็มา เล่าอัปเดตของซีรีส์นั้นๆ ก็คืออย่างแบบว่าถ้าสมมุติว่า หนึ่งจุดสิบเก้า เนี่ยผมฟาร์มของจน full แล้วใช่ไหม แล้วผมไปเล่น หนึ่งจุดยี่สิบ อ่ะ อ่า ผมก็จะแบบว่า เอ่อ หยิบอัปเดตของ หนึ่งจุดยี่สิบ อ่ะมาให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบแบบว่า อุ้ย เอ้ย เริ่มต้นซีรีส์ใหม่อ่ะ แบบ หนึ่งจุดสิบเก้า ก็จบซีรีส์ของอันนี้ไป แล้วก็ไปเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่ใน หนึ่งจุดยี่สิบ อ่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่างนั้นมากกว่าก็ ก็ทำได้นะ แต่คือ ส่วนตัวนะ ผมอยากเล่นต่อ ผมอยากเล่นต่อเลยก็ดี หรือว่าเริ่มใหม่เลยก็ได้นะ บางทีมันก็แล้วแต่อารมณ์เหมือนกัน แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะ โอ้โห เอามาอภิมหาเบรช โอเค ลงทางไหน อ่า อันนี้คือทางกั้นใช่ไหม โอ้ย skeleton อยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเรายิงทีละตัวเลยดีกว่า เออ skeleton อยู่แถวนี้ โดนไหมนะ ไม่โดน โดนตัวหนึ่ง โดนอีกตัว โดนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย โดน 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 เออ เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยแล้วหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง ต้องเล็งสูงๆ ไม่โดนอีก เอ้ย โอ้ โอ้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 อันตราย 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 อืม อันตรายนะเนี่ย อันตรายมาก แล้วไฟสีฟ้าเนี่ยไม่ใช่ damage เบาๆนะ โคตรแรง เราก็มาหมุนแบบเจ้า Wither Wither เรียบร้อยสองทีตาย กระดูกไม่เอาอ่ะ มีเยอะแล้ว ไหนดูซิ อ่า เรามีบล็อกมาไหม มี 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 จากที่ขุดมาแหละแหม่ นั่นไงเบรชเต็มเลย เฮ้ย ไม่โดนได้ไง อุ้ย เออ นั่นแหละเรียบร้อยฮะ สำเร็จ achievement อ่า กลับคืนสู่ผู้ส่ง <laughs> แบบ อ่า เรียกว่าไง แก๊สมันมันปล่อยไอ้ตัวระเบิดมาใช่ไหม เราก็ยิงกลับไปฮะ กลับคืนสู่ผู้ส่ง เป็นไงล่ะ damage แกนะมันน่าเกลียดมากหรือเปล่าแกก็โดนกลับไปซะ อู้ตัวนี้โดน เรียบร้อย โอเค อ่า เราต่อไปงี้กันเผื่อเราจะขึ้น เดี๋ยว torch อุ้ย torch ไม่มีเลยเหรอ ตายแล้วลืมพับ torch มา แต่เราเห็นตัวนี้แหละเป็นเป็นแบบฐานเราก็คงไม่เป็นไรแล้วแหละ อันนั้นคือเห็ดใช่ไหม โอเค นี่ไงตอนนี้โคตรอันตราย คือแบบถ้าเดินไม่ดูมีโอกาสตกสูงมาก เราต้องการแท่ง blaze จำนวนหนึ่งแล้วก็ต้องการ อ่า Nether wart นะ Nether wart เนี่ยหาได้ตามปราสาทเลย อุ้ยแต่ผมต้องการ torch มากเลยนะมืดเกิน โอ้ยเดี๋ยวเราไปไปมามา อ่าถ้างั้นตัดภาพแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลาในคลิป ขอไปเอา torch สักครู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะได้ torch มา พอสมควรนะที่จะแบบว่าไปสำรวจปราสาท Nether อย่างน้อยก็พอแหละ พอ ถ้าเยอะขนาดนี้ยังไม่พออีกก็เกินนะ เกินไปมั้ย <laughs> แล้วก็เราก็ต้องเดินไปปราสาท Nether อีกรอบหนึ่ง โอเค ตัดภาพนะ โอ้โห Blaze เยอะมากเลยอะสองตัวนี้ผมถือว่าเยอะแล้วนะ แต่แม่งไม่ drop นะ เออ ตีไปเท่าไหร่ก็ไม่ drop นะ ไอ้พวก Blaze เนี่ย มันยิงดียิงดีแต่มันไม่เคย drop ของให้ผมหรอก <laughs> ออกแนวแบบงอนซะแล้ว ไหนดูซิ มีไหม ไม่มีเลย อุ้ยโอ้โหพี่ตัวดำครับ อุ้ย พี่ดำครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติอุ้ยอุ้ยเนี่ยอันตรายมาก คนนี้ อันตรายมากๆเลยนะ โอ้ยเจ็บ แหม มาแอบอยู่ตรงนี้ผมจะเห็นพี่ไหมนะครับ อ่า แหม ไอ้นี่ รอบยิงเหรอ รอบ รอบยิงเหรอ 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 นะ รอบยิงเหรอ อยู่ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนคิดว่าสามารถหลบลูกธนูฉันได้เหรอฮะ เออ มัน มันหลบได้แหละ <laughs> เจ้า skeleton เออ มาพัด มาพัดกันยิง มาพัดกันยิง แกนะไม่ได้ยิงฉันหรอกนะ อ้าวมี เอ้ย magma cube ใช่ magma cube มันเอาไอ้ตัวเนี้ยไปทำยาได้นะ ซึ่งมันเป็นยากันไฟที่ดีมากๆ โอเค ได้เวลาสำรวจแล้ว เราจะสำรวจด้านนี้ก่อนแล้วกัน Wither Skeleton อย่าเพิ่งมานะ เพราะว่ามัน damage แรงจัดเลยอะเมื่อกี้เกือบ เกือบตุยแล้ว เกือบตุย เอ่อ ทางไหนดี ทางลงเนี่ย มักจะมีพวก Nether Wart เสมอนะ อ่า ก็ไม่แน่ว่าน่าจะไม่ อุ้ยกอง โอเค หู diamond สามเมตร สวยครับ แล้วก็มีอาน มีทอง เอามาให้หมด กล่องอันไหนเอาแล้วก็ทุบเลยแล้วกัน ลงไปข้างล่างต่อ เผื่อจะเจอ Nether Wart อะนะ อ่า อุ้ยกล่อง โอเค ได้กล่องมาเพิ่มอีกอันละ ก็อู้ทองอ่านมานะ ดาบทองก็ไม่เท่าไหร่ เอามาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปคัดแยกทิ้งอีกทีหนึ่ง ทางนี้มีอะไรไหม ทางนี้มีแค่ลาวานะ ที่อุดตัน อ่า มันมีบล็อกมาด้วยดิ อืม โอเค มันไม่มีอะไร หรือว่าจะมีอะไร นึกว่าจะมีทางไปต่อ แต่ก็ไม่มี อ่า ทางนั้นเราไปขึ้นขึ้นข้างบน อ่า ถ้าทางไหนที่ผมตันแล้วเนี่ย ผมจะทำสัญลักษณ์อย่างนี้ไว้นะ มันเป็นทริคอย่างหนึ่งนะ คือแบบว่าเราจะได้ไม่หลง คือผมจะอุดเอาไว้เลยว่า เออ ทางนี้อ่ะ เราสำรวจเสร็จแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว เราก็จะอุดเอาไว้ ทางนี้ก็ไม่มีอะไร อ่า ตอนนี้ผมยังไม่อุดนะ ผมจะต้อง อ่า ผมสำรวจทางแยกให้เสร็จก่อน อ่า อย่างเงี้ย คือมันไม่มีอะไรแล้ว ผมก็จะอุดนะ อ่า เรียบร้อย แล้วทางนี้ล่ะ มีทางแยกสองทาง ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน อู้เจอกล่อง โอเคเลย อ่า เกลือ เกลือนะ เกลือ เกลือ ถือโอกาสเก็บกล่อง <laughs> ถือโอกาสเก็บกล่องมาด้วยแล้วกัน เก็บบล็อกพวกนี้มาด้วย เราจะได้เอาไปอุดทางกัน โอเค ทางนี้คือเรียบร้อยนะ เราผมก็จะทำสัญลักษณ์ไว้นะว่าผ่านไปแล้ว อ่า ข้างนอกมีอะไรไหม มันก็เป็นแค่ระเบียงอ่ะ โอ้ อ่า ทางนี้ล่ะ เผื่อจะมีกล่อง เราก็จะลูดให้หมด จะว่าไปนะ Wither Skeleton ไม่เกิดเลย ดีแล้ว เรียกว่าดีแล้วดีมากๆด้วย มันจะได้ไม่เกิด โอเค ทางเนี้ยเสร็จเรียบร้อย แล้วก็วนกลับมา แล้วก็ เออโอเค เนี่ย ถ้ามันเหลือแบบว่าทางเดียวใช่ไหม เราก็ขึ้นไปเลย แล้วเราก็มาอุดตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว อ่า ทางนี้ล่ะ ไหนลองเข้าไปลึกๆหน่อยสิ ไม่มีอะไรนะ เอ้ย มันทะลุได้ โอเค ก็ไม่มีอะไร แล้วก็อุดนะ แล้วก็ไปทางนี้ต่ออีกทางหนึ่ง อุ้ย ทางนี้ทางแยกเยอะแฮะ เอ่อ ทางแยกแยะอะไรล่ะ ทางแยกเยอะแฮะ เอ้ย ผมพูดถูกไหมเมื่อกี้ ถูกแหละ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ สำรวจครบไบโอม เอ้ย ผมสำรวจครบไบโอมแล้วเหรอ ไบโอมว้าผมเจอแล้วเหรอ อาจจะเจอตอนขุด แต่ผมไม่ได้สังเกต ใช่ไหม มันคือ อ่า จุดมุ่งหมายนะท่านอันแรกสำรวจ biome ทุก Nether biome ทุก Nether คืออะไรสำรวจทุก biome ใน Nether โอเค ก็ถือว่า quest สำเร็จไปอีกอย่างหนึ่งละ ทางนี้ไม่มีอะไร อ่าตรงไป มันให้ตรงแล้วก็ตรง อ่า ข้างหน้ามีกล่อง อยากได้เพชรอะ <laughs> ไม่หวังอะไรมากนะ แต่อยากได้เพชรอะ อุ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรไหมท่านผู้ชม ของดี Nether wart โอ้โห แต่เหมือนแบบว่าเราต้องผ่านอุปสรรคอะนะ แบบทุกอย่างมันมีอุปสรรค ลาวานี่ไง เดี๋ยวไปอุดก่อน โอ้โห แล้วใครสั่งสอนให้มันตกมาอย่างนี้เนี่ย อ่ะ อุดยังไงดี ถึงยัง อ่ะ ถึงแล้ว อุด โอเค เรียบร้อย แล้วก็ลงไปเลย ที่ขุดเราเร็วกว่าลาวาอีกเนี่ย เออ โคตรดี part นี้เราจะไม่ตายเลยนะ จะเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วสิ เพราะทุก part ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ตายเอา ตายเอาเลยอะ อ่าฮะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอลาวามันหมดก่อน ข้างบนนี้ก็ไม่น่าจะมี เอ้ย แต่มีแมกมา แมกมานี่มันเอาไปทำฟาร์มในส่วนของฟาร์มทองได้ อ่า ตรงนี้มียังอยู่ครบนะ อ่า มันหายไปหมดเลยอะ ถ้างั้นเราเหลือมี Nether wart กองเดียว เอามาก่อนมา โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Nether wart มาแล้ว โอเค ภารกิจตอนนี้เราสำเร็จแล้วหนึ่งอย่างนะ คือได้ Nether wart สองคือเราต้องการแท่ง blaze แท่ง blaze เรายังไม่มี เดี๋ยวเราต้องไปหาตรง spawn blaze นะ ทางไหนนะ เราเรียบร้อยฮะ อ่า ทางนี้ใช่ไหม อ่า ใช่ ทางนี้ ทางนี้ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค blaze ส่วนใหญ่อะมันจะอยู่แถวๆสะพานอย่างนี้ครับ ผมก็เลยขึ้นมาก่อนนะ จะหาว่าแถวนี้มี spawn blaze หรือไม่ ข้างบนนะไม่น่าขึ้นไปสำรวจเลย อุ้ย ตกใจ <laughs> ในชีวิตสะดุ้งจริงอะเนี่ย โอ้ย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 แบบ โอ้โห สะดุ้งขวัญผวา โอ้ย แม่เจ้า Wither แกทำให้ฉันดูแย่ อีกตัว เฮ้ย ได้มาแท่งหนึ่ง โอ้โห สองแท่ง โอเค ลาภอันประเสริฐ <laughs> โอ้โห ก็จะได้มาแต่ละอันสุดยอดมาก มา ได้มาสองแท่งแล้ว อ่า แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ ใช่ไหม ตรงนี้ไปต่อได้ไหม ไปต่อได้อีกเหรอ โอ้โห Wither เกิดอะไรขนาดนั้น โอ้โห มันก็ไม่มีอ่ะ โอ้ย กี่ตัววะน่าสี่ตัว อ้า ลงไปแล้วหนึ่ง มาโอ้ยโอ้ยเหลือสองแหมเบียดกันจนตกอะ อ่าเรียบร้อย เราลองไปทางนู้นนะ ทางนี้มันไม่มีอะไรละ คือจะไม่มีเลยใช่ไหมคุณสปาว มีสักกรงก็ได้ คือเราต้องการเนี่ย เอ้ย เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า มีไหม อ่า โอเค มี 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 โอเคเลย โอ้ย กันไม่ได้ ขอตีหน่อย ขอ ขอตี อุ้ย มันตีธรรมดาแรงมากเลยนะ แรงกว่าไฟอีก ที่น่ากลัวคือการตีธรรมดาของพวกมันนี่แหละ นะ ปัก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  คือไอ้บริดจ์เนี่ยมันสามารถเกิดได้เกือบทุกระดับแสงเลยนะ เน้นย้ำว่าเกือบทุกระดับแสงเลย คือแบบโอ้โหสุดยอดมาก จะปักเท่าไหร่ก็มันก็ยังจะเกิดอ่ะ เดี๋ยวต้องล้อมรอบซะก่อน มันจะได้ไม่ออกจากที่นี้ โอเค ออกเกิดละ เรียบร้อย โอเค นะ ปั๊มเวทยาวๆ เอาสักสามสิบแท่งแล้วกัน อุ้ยโดนได้ไงเนี่ย ถือโล่แล้วนะ อ่า ตอนนี้คือเราได้แท่งเบสมาประมาณสิบห้าอัน ถ้า เราแปลมาเนี่ยจะได้เป็นสองอันใช่ไหม ซึ่ง อุ้ย อยู่ไหน มานี่ แหมกำลังคุยอยู่ อ่า เรียบร้อย คือถ้าแปลเป็นสองอันเราก็ต้องการ Ender Pearl สัก อ่า เผื่อๆไปยี่สิบอันนะ เผื่อๆยี่สิบอัน สอง สิบ สิบ อ่า ครบแล้ว ตอนนี้ Ender Pearl ครบแล้ว แล้วเราก็มีอีกห้าการในทำในการทำยา อ่ะ ขอสักอีกยี่ อีกสักห้าแท่งแล้วกันนะ เอาจริงเนาะ เบสนี่ได้เวลค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย จากเวลเท่าไหร่อ่ะ ไม่เท่าไหร่เอง ตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วนะ เออ เฮ้ย ฟาร์มเบสดีจัดเลย อีกหนึ่งที drop ไหม ไม่ drop เฮ้ เริ่มไม่ drop แล้ว ได้มาสิบหกอัน พอแล้ว พอก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มนอกรอบแล้วกันเนาะ อ่า ตอนนี้โอเค ทุกอย่างเราได้ครบมาหมดแล้วก็คือ Nether Wart กับ Blaze นะ ก็พอแล้วสำหรับ อุ๊ย ทางไหนทางนี้เนี่ย ก็พอแล้วล่ะสำหรับการทำยาแล้วก็การไป The End โอ้ ช่างแวววาว อะไร อะไรคือช่างแวววาว หลอกล่อพิกลินด้วยทองฮะ อ่า เดี๋ยวนะ เราก็ทำไปเยอะแล้วนี่ ทำไมมันเพิ่งได้ เอ๋ เอาเพิ่งได้ what the f- อืม แล้วเราก็ไม่มีหมวก เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดไม้นะใน Nether เพื่อที่ว่าจะเอามาทำหมวก แล้วก็จะได้ปลอดภัยกลัวพิกอุ้ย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 อันตราย Wither เบคอนนี่ก็ต้องใช้นะ เบคอนนี่ไม่ใช่เบคอนที่แบบว่ากินนะ มันเป็นเบคอนที่ว่ามันเป็น เอ่อ ให้ เอ่อ เรียกว่าไงอะ เป็นไอเทมที่ให้ buff เราอะนะ buff ขุดเร็วอย่างเงี้ย buff วิ่งเร็ว buff buff นู่น buff นี่เยอะไปหมดเลย ซึ่งมันก็ต้องใช้ Nether Star นะครับ Nether Star ก็หาจาก Wither นะ เราก็ต้องฆ่า Wither Skeleton ได้ต้องให้ดอกหัวมันนะ แต่อันนั้นมันก็เรื่องในอนาคตนะเนาะ เราจะต้องทำฟาร์ม Wither อย่างแน่นอน แต่กว่าจะทำเสร็จนี้น่าจะนานมาก เพราะฟาร์ม Wither นี่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆโอ้โหวิ่งจนหลอดอาหารหมดอะคิดเอาว่าทางมันยาวขนาดไหน ถ้าเราไม่เตรียมอาหารมาเยอะนี่เราว่าน่าจะต้องเดินกันยาวกว่านี้ เดินกันนานกว่านี้ เจ้าแก๊สนี่มันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เจอกันเยอะเหลือเกิน โอ้ยเกือบตก โอ้ยเฮ้ยเกินไปไหมแก๊ส หน่องแก๊สผู้ไม่น่ารัก โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห จะตายจะตาย อุ้ย อุ้ยลาวา โอ้ยเรียบร้อย โอ้ยจะไม่ตายสัก อี พี ได้ไหมเนี่ย แม่ ใกล้ถึงหรือยังตรงประมาณตรงนู้นปะ นี่ไงเจอของแล้ว โอเค น่าจะไม่มีของไหนตกลาวานะ อ่า โอเค สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใน episode ที่สิบนะกับ Minecraft เอ่อ Survival ใน Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า หรือว่า The Wild Update นั่นเอง ซึ่งทางเรามี Discord แล้วนะครับ สามารถเข้าได้ที่ใต้คำอธิบายเลยนะ ใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้ครับ ขอแค่กดไลค์นะครับ กดไลค์ก็ได้ กด Subscribe ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมกดไลค์เนี่ยมาทำให้เอ่อคลิปของเราเนี่ย สามารถไปฉายในฟีดได้เพิ่มขึ้นนะ ก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ